ที่ดินแสนสุขอิบสัวตี้ครับวันนี้ครับเบนจะพามาชมที่ดินผืนใหญ่ครับใจกลางตำบลสาริกาครับด้านหน้าติดถนนหลักทางไปเขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับแปลงที่ของเราเนี่ยหน้ากว้างติดถนนหลักนะครับประมาณ สิบสี่ เมตรด้วยกัน แล้วก็ลึกยาวเข้าไปนะเป็นผืนใหญ่เนี่ยบริเวณด้านในนะอยู่เยื้องๆนะฮะกับปั๊มคาวเทค คาวเทคสาริกาตรงนี้นะครับผมนี่ ติดถนนหลักเลยนะครับถนนสี่เลนนะฮะก็ถ้าเกิดตรงไปฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งเดียวกับปั๊มคาวเทคเนี่ยก็จะไปในส่วนของตัวเมืองนครนายกนะฮะแล้วก็ถ้าเกิดไปทางด้านนี้นะฮะตรงขึ้นมานะฮะฝั่งนี้เนี่ยฝั่งนี้นะก็จะไปทางเขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับบนเนื้อที่นะเจ็ดสิบเอ็ดไร่ราคาเจ้าของขายไร่ละสองล้านสองแสนบาทราคานี้รวมโอนนะครับแปลงที่ดินเป็นเอกสารสิทธิ์นสสี่จโฉนดครุฑแดงครับ ด้านในแปลงที่เรานี่เดี๋ยวให้ชมบรรยากาศคร่าวๆกันก่อนนะครับ เห็นวิวภูเขาสุดสวยเลยนี่ด้านในนะไปเดี๋ยวเว้นพาเข้าไปชมบรรยากาศภายในแปลงที่ของเรากันต่อครับ
ที่ดินสวยทำเลทองใจกลางตำบลสาริกาแปลงใหญ่ทำเลดีเหมาะสำหรับนักลงทุน ติดถนนหลักสาริกานางรองเส้น สามศูนย์สี่เก้า ทางไปเขื่อนขุนด่านปราการชล ที่ดินแปลงนี้เนี่ยผืนใหญ่มากๆเลยนะครับ เหมาะสำหรับโครงการใหญ่ๆเมกะโปรเจกต์อยากจะสร้างโรงแรมรีสอร์ทที่พักโซนด้านในวิวภูเขานี่ก็ต้องบอกเลยว่าเหมาะสมมากๆเลยนะครับ ที่ดินผืนใหญ่วิวภูเขาเข้าออกได้หลากหลายเส้นทาง ด้านข้างติดถนนรองครับในซอยทางเข้าเดียวกับโชติการีสอร์ทครับ ที่ดินของเราอยู่ใจกลางโซนแหล่งท่องเที่ยวรีสอร์ทร้านอาหารร้านคาเฟ่ต่างๆมากมายเลยครับ ใจกลางโซนแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดนครนายกเลย แล้วก็ไม่ไกลจากน้ำตกสาริกาน้ำตกนางรองน้ำตกวังตะไคร้และเขื่อนขุนด่านปราการชล บนเนื้อที่กว่า เจ็ดสิบเอ็ด ไร่ครับ ราคาเจ้าของขายไร่ละ สองล้านสองแสนบาท ราคานี้หากถูกใจชอบใจจริงๆเนี่ยสามารถมาต่อรองกับเจ้าของได้โดยตรงเลยนะครับ ที่ดินสวยทำเลดีอยู่ใจกลางโซนแหล่งท่องเที่ยว บนเนื้อที่กว่า เจ็ดสิบเอ็ด ไร่ครับ ราคายกแปลงที่ หนึ่งร้อยห้าสิบหก ล้านบาท ด้านหน้าติดถนนสาริกานางรอง สามศูนย์สี่เก้า ด้านข้างติดถนนรองทางเข้าเดียวกับโชติการีสอร์ท และหากท่านใดสนใจเนี่ยสามารถมาต่อรองราคากับเจ้าของได้โดยตรงเลยนะครับ การเดินทางสะดวกใกล้โซนแหล่งท่องเที่ยวและไม่ไกลจากตัวเมืองนครนายก จากตัวเมืองนครนายกโรงพยาบาลแมคโครโลตัส ห้าถึงสิบ กิโลเมตรเท่านั้น รวมถึงปั๊มปตท อเมซอนเซเว่นและคาวเทคด้วย น้ำตกสาริกา น้ำตกนางรอง น้ำตกวังตะไคร้และเขื่อนขุนด่านปราการชลครับ ห ห้าถึงสิบ กิโลเมตรเท่านั้น ไปครับ เดี๋ยวเบนซ์พาไปชมบรรยากาศภายในแปลงที่ของเรากันต่อเลยครับ
ของเราเนี่ยจะติดถนนสาธารณะสองด้านครับด้านหน้าเนี่ยติดถนนหลักนะครับทางไปเขื่อนขุนด่านปราการชลครับเส้นสาริกานางรองโซนด้านหน้าแปลงที่ดินจะติดถนนหลักครับสาริกานางรองครับหน้ากว้างประมาณสิบสี่เมตรแล้วก็นะครับลึกยาวเข้ามานะส่วนบริเวณด้านข้างเนี่ยจะติดถนนคอนกรีตอย่างดีครับหน้าด้านข้างเนี่ยกว้างประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้า เมตรด้วยกัน นะครับ ปัจจุบันปล่อยให้นะครับเช่านะครับทำนาอยู่นะครับแปลงที่ดินเนี่ยนะครับมีเนื้อที่ทั้งหมดอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ด ไร่ นะครับเดี๋ยวพาเดินเข้ามาชมบรรยากาศด้านในนะครับ ได้เห็นวิวภูเขาเนี่ยสุดสวยเลยอยู่ใจกลางโซนแหล่งท่องเที่ยวของตำบลสาริกาครับ อยู่ห่างจากน้ำตกสาริกานะครับน้ำตกวังตะไคร้น้ำตกนางรองและเขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับ ประมาณนะครับ ห้าถึงแปด กิโลเมตรเท่านั้น ห้าถึงแปด กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ อยู่เยื้องๆกับฝั่งนะครับ ปั๊มน้ำมันคาลเทคนะครับ เยื้องๆกับปั๊มน้ำมันคาลเทคนะครับ นี่บรรยากาศนะครับแปลงที่ของเรา นะครับ โอบล้อมไปด้วยวิวทิวเขานะครับสุดสวยเลยนะฮะ อยู่ใกล้โซนแหล่งท่องเที่ยว ห่างจากแมคโครนครนายกโรงเกลือนะครับ ประมาณ ห้าถึงหก กิโลเมตรครับตลาดเช่งนะฮะประมาณ สี่ กิโลเมตรนะครับ นี่ บรรยากาศนะครับ ติดถนนสาธารณะสองด้านนะครับเดี๋ยวพาไปชมในส่วนของอีกฝั่งหนึ่งที่ติดถนนคอนกรีตนะครับ อันนี้เนี่ยเข้ามาจากบริเวณด้านหน้านะฮะถนนหลักก็จะได้วิวภูเขานะครับสันเขื่อนนะครับเอ่อตัวกับวิวเขาใหญ่นะครับที่เป็นทิวเขาเดียวนะกับทางเขื่อนขุนด่านปราการชลนะ นี่ครับทอดยาวตลอดแนวเลยนะนี่ บรรยากาศนะครับบริเวณโซนด้านท้ายแปลงที่ดินของเรานะครับ ได้เห็นวิวภูเขานี่ครับที่โอบล้อมนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะถ้าช่วงฤดูฝนนะครับ ปลายฝนต้นหนาวนะครับก็จะมีหมอกให้เห็นนะครับแล้วก็ช่วงฤดูฝนเนี่ยช่วงเช้าๆนะฮะจะมีหมอกลงให้เห็นเนี่ยปกคลุมปกคลุม <laughs> ตลอดแนวเลยนะอันนี้ฝั่งนี้เนี่ยเป็นทิวเขาใหญ่นะทางไปเขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับ ได้เห็นวิวภูเขานะสวยๆแบบนี้เลย นี่นะบนเนื้อที่เจ็ดสิบเอ็ดไร่นะครับ ราคาไร่ละสองล้านสองแสนบาทนะครับ นี่ นะเดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศนะโซนด้านหน้าที่ติดถนนคอนกรีตกันต่อครับ ถนนบริเวณด้านข้างแปลงที่ดินนะครับเข้ามาซอยเดียวกับโชติการีสอร์ทเลยนะครับเป็นถนนคอนกรีตนะครับอย่างดีนี่ด้านหน้ากว้างเนี่ยติดถนนประมาณ สี่สิบ สี่สิบห้า เมตรนะโดยประมาณแล้วก็นี่ครับบริเวณด้านข้างนะครับ แปลงที่ของเรา นะตอนนี้เราอยู่ในแปลงที่ดินนะแล้วก็ลึกยาวเข้าไปนะบริเวณโซนด้านในนะนี่ ได้เห็นวิวภูเขาเนี่ยทิวเขาสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ปัจจุบันนะให้เช่าทำนาอยู่นะครับ แล้วก็ที่นาเนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นที่นาลักษณะเป็นที่ดอนนะครับก็คือ ไม่ลึกมากนะครับประมาณยี่สิบเซนเท่านั้นนะครับ เป็นที่เนินดอนอ่าทำนานะครับ นี่ นี่ภาพบรรยากาศนะครับไม่ได้แต่งสี ใดๆเลยนะบรรยากาศช่วงยามเย็นนะประมาณสักห้าโมง เนี่ย สวยๆแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวพาเดินเข้าไปชมบรรยากาศ ด้านในกันต่อนะครับ เจ็ดสิบเอ็ดไร่ครับแปลงที่ดินเป็นเอกสารสิทธิ์นสสี่จโฉนดครุฑแดงนะครับ พร้อมโอนนะครับ ราคาไร่ละสองล้านสองแสนบาทครับหากถูกใจชอบใจไงเนี่ย ราคาสามารถมาต่อรองนะฮะได้เลย นะครับ นี่นะฮะ ได้วิวบรรยากาศนะฮะโอบล้อมไปด้วยภูเขานะครับทิวเขาเป็นที่ดินแปลงใหญ่นะครับ เหมาะสำหรับนะโครงการใหญ่ๆเมกะโปรเจกต์นะครับโรงแรมรีสอร์ทที่พักนะครับ ด้านกลางเนี่ยเข้ามาซอยเดียวกับโชติการีสอร์ทเลยนะครับถนนเส้นเดียวกันเลยนะครับ นี่แปลงที่ดินของเรา นะ ถนนหลักนะครับ สาริกานางรองเนี่ยจะอยู่ทางด้านขวามือนะเดี๋ยวแพนกล้องให้ชมกัน นี่โซนช่วงด้านท้ายแปลงที่ดินของเรานะครับ นี่ฮะ วิวภูเขานะครับ ทอดยาวตลอดแนวเลยนะฮะ นี่ครับโซนฝั่งนี้เนี่ยจะเป็นในถนนส่วนถนนหลักนะครับ เส้นสาริกานางรองนะฮะเนี่ย กันบ้างครับสำหรับ อี พี นี้ครับบนเนื้อที่ เจ็ดสิบเอ็ด ไร่ที่ดินแปลงใหญ่ที่โอบล้อมไปด้วย ทิวเขาใหญ่นะครับ อยู่ใจกลางโซนแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดนครนายก ตำบลสาริกาอำเภอเมือง จังหวัดนครนายกครับบนเนื้อที่ เจ็ดสิบเอ็ด ไร่ ราคาเจ้าของขายไร่ละสองล้าน สองแสนบาทนะครับ ก็เหมาะสำหรับ โครงการใหญ่นะฮะเมกะโปรเจกต์นะแปลงที่ดินมีศักยภาพอยู่ใจกลางโซนแหล่งท่องเที่ยวถนนด้านข้างเนี่ยที่เห็นเป็นถนนคอนกรีตเนี่ยเข้าซอยเดียวกับโชติการีสอร์ทนะครับ หรืออยากจะซื้อเก็บเก็งกำไรนะครับระยะยาวนะฮะก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันราคาเนี่ย สามารถมาต่อรองกับเจ้าของได้โดยตรงเลยนะครับเจ็ดสิบเอ็ดไร่นะฮะ ราคาไร่ละสองล้านสองยกยกแปลงนะฮะหนึ่งล้านโทษครับหนึ่งร้อยห้าสิบหกล้านบาท ราคายกแปลงครับหากท่านใดสนใจก็นัดชมนะครับได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สาม ห้า สาม เจ็ด เจ็ด แปด แปด ครับหรืออยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็ แอด ไอ ดี ไลน์เบอร์นี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันวันนี้เบลและทีมงานขอตัวลากันไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ